ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ episode ที่ 9 นะครับของ Basic 3D ในส่วนของ Basic Slicer ครั้งนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการแก้ปัญหาส่วนของ Seam แล้วก็ Ghosting นะครับ Seam เนี่ย เดี๋ยว Ghosting นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้คือบริเวณรูหรือว่าบริเวณ text ต่างๆนะครับจะมีเหมือนเป็นอาการที่มันเป็นลูกคลื่นนะครับต่อหลังจากนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็วิธีแก้จะแก้ยังไงนะครับ ส่วน seam เนี่ยคือรอยต่อระหว่างชั้นของแต่ละ layer นะครับเป็นจุดที่มันเริ่มต้นในชั้นนั้นๆนะครับซึ่งปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาของ FDM ทุกประเภทอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะลบออกไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของงานวิธีการปริ้นของมันแต่สิ่งที่เราทำได้นะครับคือการซ่อนมันหรือว่าการทำให้มันเกิดน้อยมากที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูเทคนิคกันนะครับว่าเราจะปรับ setting อะไรตรงไหนเพื่อให้ได้ seam ที่มองเห็นได้ยากที่สุดนะครับ ส่วนโมเดลอันนี้นะครับเป็นโมเดลที่ผมได้ออกแบบขึ้นมาเดี๋ยวจะไปดู timelapse กันนะครับแล้วก็ สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนเดิมนะครับอยู่ในใต้คลิปที่ผมจะลิงก์ไว้ แล้วก็เอาไปลองปริ้นกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน timelapse แล้วก็ไปดูต่อกันที่ prusaslicer กันนะครับ ครับก็มาดูในหน้าของ prusaslicer นะครับจุดแรกที่เราจะไปดูกันก็คือตรง Print Setting นะครับใน Print Setting นี้เนี่ยจะมี แถบแรกก็คือ Layer แล้วก็ Parameter นะครับจะอยู่ในตรงนี้ก็คือ Quality นะครับ จะให้ทำการติ๊กตัว Avoid Crossing Parameter นะครับ อันนี้มันจะไม่ทำการเคลื่อนที่ผ่านตัว Parameter หรือว่าขอบนอกของเรานะครับ ต่อมาจะอยู่ในส่วนนี้ Advanced นะครับ Seam Position นะครับสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้มันดีที่สุดนะครับคือ 2 อันนี้ nearest แล้วก็ align นะครับส่วนของ random เนี่ยคือบางคนก็จะบอกว่าดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมคิดว่าพอมัน random จุดที่จะขึ้น layer ใหม่เนี่ยมันจะทำให้เหมือนงานเราเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือว่าเป็นรูในแต่ละจุดที่มันไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วมันจะทำให้งานดูเละมากขึ้นอันนี้ในความคิดผมนะครับผมก็เลยใช้เป็น nearest ไม่ก็ align นะครับส่วนตัวแล้วผมจะใช้ align ต่อมานะครับก็คือเป็น setting นี้ external parameters first ในส่วนตรงนี้นะครับผมคิดว่าผมจะติ๊กออกเพราะว่าผมเคยลองเล่นในก่อนๆนะครับว่า แบบไหนมันจะดีกว่ากันแล้วผลปรากฏว่า ตัวที่ print external parameter ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เกิด seam เห็นชัดมากกว่านะครับส่วนตัว ที่มัน print internal parameter ก่อนมันจะเห็นได้ ชัดเจนน้อยกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองปริ้นทั้งสองแบบแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกันนะครับ ต่อมานะครับจะอยู่ในตรงส่วนของ setting infill แล้วก็ advanced นะครับ จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ only retract while when crossing parameters นะครับ อันนี้ให้ติ๊กออก ต่อมานะครับจะอยู่ในแถบของ speed speed เนี่ยที่ผมเคยลองนะครับ ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่า external parameter เนี่ยยิ่งช้าเท่าไหร่จะทำให้ยิ่งงานสวยนะครับ มันอาจจะจริงแต่มันขึ้นอยู่กับอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะครับ คือตรง parameter หรือ default speed ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า speed บริเวณ parameter ข้างในกับ external parameter ห่างกันเยอะเกินไปนะครับ มันจะทำให้เกิด seam เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะมีการเปลี่ยนความเร็วกระทันหันนะครับ มันจะปรับแรงดันอะไรไม่ทันนะครับ มันเลยทำให้เกิด seam เยอะมากขึ้น ดังนั้นความเร็วระหว่างตัว parameter หรือว่า default speed เนี่ยกับตัว external parameter นะครับ ผมจะพยายามตั้งบวกลบไม่เกิน 10 นะครับ ก็อันนี้ก็ลองแก้กันดูได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือบริเวณนี้ตรง printer setting นะครับแล้วก็ extruder มาตรงที่ retraction setting นะครับ จะอยู่บริเวณนี้คือ retract on layer change อันนี้ให้ติ๊กถูกไว้นะครับ ทุกครั้งที่มันเปลี่ยน layer เนี่ย มันจะทำ retract filament เพื่อเป็นการลดการ oozing หรือว่าการที่มันรั่วออกมานะครับ ก็จะช่วยได้ในส่วนของ seam นะครับ ต่อมาก็คือ wipe while retracting นะครับ อันนี้ มันก็จะช่วยได้ในสำหรับเวลาที่มันเปลี่ยน part หรือว่าเปลี่ยนจัมจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็ติ๊กไว้แล้วก็ปรับไปที่ประมาณ 80%หรือว่าอาจจะแก้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วแต่เครื่องของแต่ละคนนะครับ ในส่วนของ seam นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้ ต่อมาในส่วนของ ghosting นะครับ เดี๋ยวเราจะปริ้นออกมาดูก่อนว่าอาการเป็นยังไง เราต้องปรับอะไรไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปริ้นนะครับด้วยโมเดลที่ผมจะลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมาลองปริ้นกันได้ ก็เดี๋ยวเราไปลองปริ้นกัน แล้วก็มาดูผลกันนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะดูเนี่ยว่า seam ของเรานะครับ จะอยู่ตรงไหน หรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือจะมีบริเวณตรงที่มันเป็น layer ที่มันเริ่มใหม่นะครับ จะขึ้นอยู่บริเวณนี้ ตอนที่เรา slice ตัวงานแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานของเราเนี่ยมันจะเริ่มตรงไหนนะครับ เป็น indicator ให้เรามาตรวจสอบหลังจากที่เรามาทำการปริ้นนะครับว่า seam เนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้าง ส่วนใหญ่แล้วนะครับในพวก part ที่มันมีมุมเหลี่ยมนะครับไอตัว slicer เนี่ยมันจะพยายามเอาพวก seam เนี่ยไปอยู่ตรงมุมเหลี่ยม สังเกตได้จากตรงบริเวณ chamfer ตรงนี้นะครับ กับตรง cube ข้างบน มันจะพยายามเอาไปอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะลดอาการ ที่มันจะเห็นชัดนะครับ มันอาจจะเห็นได้ชัดน้อยลงนะครับ ก็ ลองไปเช็คดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่ปริ้นกันดีกว่า ครับก็ผมทำการ print 2 setting เรียบร้อยนะครับ setting หนึ่งจะเป็นการ print outer layer ก่อนนะครับ อีก setting หนึ่งจะเป็น print inner layer ก่อนนะครับ หรือว่า external layer กับ internal layer นะครับ ก็เรามาดูตัว internal layer ก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นเหมือน echo หรือว่า ghosting นะครับ เยอะมาก แล้วก็ตามผิว ตรงบริเวณกลมๆเนี่ยก็จะมี echo นะครับ อยู่แทบจะทุกที่ ส่วน seam นะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้ จะเห็น seam อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด seam ตรงนี้ ถ้าเห็นนะครับ มันจะมี ghosting อยู่ข้างๆ ตรง 4-5 ขอบตรงนี้ แต่ว่าจะมีอันนี้นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ ก็คือ seam เนี่ยเป็นเส้นที่อยู่ตรงนี้ แต่ส่วนไอ้ ห้าเส้นตรงนี้ 4-5 เส้นตรงนี้นะครับ คือเป็นจุดของที่เขาเรียกว่า ghosting นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะลดตรง ghosting ยังไง แต่ให้สังเกตตรง seam นะครับ ว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะแทบจะไม่มี นอกจากไอ้ตรง ghosting นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเรียบเทียบกับฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับตัวที่เรา print external layer ก่อนนะครับ ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะเหมือนกับขาดขาดนะครับ แต่ละ layer จะปริ้นได้ไม่ค่อยครบ แล้วก็ผิวจะไม่เรียบเท่ากับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเรียบ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมทำให้ ผมต้องการจะปริ้นตัว inner layer ก่อนนะครับ ก็เลยอันนี้จะเป็น setting ที่ค่อนข้างสวยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าจะปรับยังไงให้มันลด ghosting นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน prusaslicer กันอีกที ครับก็หลังจากที่เราได้ดูตัวปริ้นไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวที่มันปริ้นจาก internal layer ก่อนเนี่ย มันจะทำให้ตัวชิ้นงานเปลือกนอกของเรานะครับ สวยมากขึ้น ก็ใน setting ส่วนตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใน layer แล้วก็ advanced ผมจะทำการติ๊กตัวนี้ออกนะครับ เพื่อให้มันปริ้นตัว internal layer ก่อน ก่อนที่มันจะไปปริ้นตัว external แล้วก็ในส่วนของ seam เนี่ย ก็เพื่อนๆสามารถไปปรับตาม setting ที่ผมอธิบายไปในแต่ละจุดได้นะครับ อันนั้นค่อนข้างที่จะครอบคลุมใน setting ทุก setting ที่จะสามารถลดตัวปัญหาของ seam หรือรอยต่อได้นะครับ ก็จะมีประมาณนั้น ในเรื่องของ ghosting นะครับที่เราจะมาดูกันต่อไป จะอยู่ในส่วนตรงนี้ที่เราจะสามารถปรับได้นะครับ ก็คือตรง printer แล้วก็มาตรง machine limit นะครับจะอยู่ใน setting ตรง acceleration นะครับกับ jerk limit ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ ส่งผลกับตัว ghosting มากที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยอื่นๆ เช่น การที่โครงของปรินเตอร์เราเนี่ยสั่นนะครับ เวลาที่มันเคลื่อนที่เปลี่ยนจังหวะเร็วๆเนี่ย เลยทำให้เกิด ghosting เยอะ อันนั้นจะเป็นเรื่องของ mechanical problem นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปแก้กันในส่วนของ mechanical หรือในส่วนของ print speed นะครับ ที่เราจะปริ้นเร็วไปเกินกว่าที่เครื่องของเราจะรับไหวนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ print speed เนี่ยไม่ค่อยจะมีผลสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้จัมจากสมมติว่าปริ้นจาก 20 จัมไปเป็น 200 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ ส่วนที่เราจะสามารถแก้ได้นะครับก็คือ acceleration กับ jerk นะครับ acceleration เนี่ยก็คือตามชื่อของมัน มันเป็นการความเร่งนะครับ ซึ่งถ้ายิ่งมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็ว ดังนั้นมันก็จะเกิดการ ghosting นะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะทำให้เกิดการสั่นของตัวหัวนะครับ เราก็เลยจะต้องลดตัว acceleration ซึ่ง default ของเขาเนี่ยครับตั้งมาให้ที่ 9,000 คราวนี้ตะกี้ที่เราพิมพ์ไปจะเป็น setting ที่อยู่ที่ 8,500 นะครับ เราก็อาจจะต้องลดลงมาอีก เดี๋ยวผมจะลองลดลงไปเหลือสักประมาณ 5,000 นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเกิดผลอะไรยังไงบ้าง ในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือผมจะลดตรง jerk เนี่ยออกมาเหลือเป็นแค่ 5 นะครับในทั้งแกน x และแกน y คราวนี้เนี่ยในแกน y นะครับปกติแล้วเนี่ยจะมีน้ำหนักของตัวฐานที่เยอะกว่า ผมจะลองใช้ setting เดียวกันก่อนนะครับก็คือค่าเท่ากันสำหรับในแกน x แล้วก็แกน y แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาปรับดูเผื่อว่าถ้าแกน x เนี่ย ghosting หายแล้วแต่แกน y เนี่ยยังมีอยู่นะครับเราก็ค่อยมาปรับให้ค่ามันไม่เท่ากัน เพราะว่าเรื่องของน้ำหนักในตัวหัวฉีดแล้วก็ตัวฐานเนี่ยก็จะมีผลมากๆนะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็น Core XY เนี่ยจะไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของแกน x และแกน y ที่จะมีค่า acceleration กับ jerk ที่ต่างกัน เพราะว่าในทั้งสองส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการ move แค่หัวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครมี Core XY น่าจะนึกภาพออก เดี๋ยวผมลอง slice ไฟล์แล้วก็ไปดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับก็ตัวที่ 2 ของเรานะครับก็ได้ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับว่ามันจะมีผลออกมาเป็นยังไง เทียบกับตัวแรกนะครับ คราวนี้เนี่ยในตัวที่2นะครับก็ยังสังเกตได้อยู่ว่าจะมี effect ghosting ที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่า echoing ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทั้งในแกน x แล้วก็แกน y นะครับในส่วนของตรงผิวตรงวงกลมตรงนี้นะครับก็ยังจะเห็นว่าจะมี ตัว ที่เป็นเหมือนกับลูกคลื่นอยู่นะครับก็คือเป็น effect ghosting นะครับ ตรง seam ตรงนี้นะครับก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ถ้าพอจะมองออก คือจะมีอยู่หลังจากตรง seam ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวแรกกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ในตัวของตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนของตัวอักษรเนี่ยตัวแรกนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีรอยนูนขึ้นมาเยอะกว่านะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดมากกว่านะครับ ในชีวิตจริงมันจะเห็นได้ชัดมากกว่าในกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับตรงบริเวณ seam ตรงนี้นะครับ ก็จะมีจุดที่ น้อยลงนะครับไม่ใช่น้อยลง เห็นได้ชัดน้อยลงนะครับ แต่ว่า จำนวนลูกคลื่นเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับ ก็ในแกน x ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี รอยที่ชัดเจนน้อยลงนะครับ ถ้าเทียบกับตัว แรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปปรับกันเพิ่มในตรง prusaslicer กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันอีกทีนึงว่าจะได้เป็นยังไง
ในส่วนต่อมานะครับที่เราจะมาดูกันก็เราจะมาปรับตรง acceleration เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ jerk เพิ่มเติมจากตรงส่วนที่เราได้แก้ไป คราวนี้เนี่ยผมก็ยังคิดว่าตรงนี้นะครับ acceleration อาจจะเร็วไปสักนิดนึง ผมอาจจะลดให้เหลือสักประมาณ 1,000 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดู test print กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนตรง jerk เนี่ยก็คืออาจจะลดเหลือสักประมาณ3นะครับ คราวนี้การที่เราแก้ตรง acceleration กับ jerk เนี่ยมันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยจะปริ้นช้าลงด้วยนะครับ มันจะทำให้การปริ้นของเรานะครับช้าขึ้น ก็จะสังเกตจากตรงนี้จากเดิมที่เป็น 17 นะครับ ตอนนี้กลายเป็น 22 แต่มันก็จะต้องแลกกันกับการที่งานเราจะสวยน้อยลงนะครับ ถ้าเราต้องการเร็วขึ้น ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันไหนนะครับ คราวนี้เราจะมาเน้นกันในส่วนของความสวยงามของปริ้นนะครับ ก็ จะอาจจะต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า print result ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับก็ปริ้นถัดมานะครับ ก็ได้ปริ้นออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับ ตรงตัวอักษรเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลยนะครับ เรียกง่ายๆก็คือหายไปแล้วนะครับ ทั้งแกน y เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เห็นเลย แต่ว่าในส่วนของแกน x นะครับยังมีเห็นอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้าให้แสงมันตกกระทบ ก็จะเห็นอยู่บ้างว่ามันจะมีรอยนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขีดตรงนี้พอดีว่ามันเป็นที่ตัวเครื่องของผมนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ผมอาจจะต้อง maintenance ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของ mechanical problem ไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่าในส่วนของตรง seam เนี่ย จะเห็นว่ามันก็ยังมีอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าในกล้องเนี่ยจะเห็นชัดกว่าในตัวชีวิตจริงมากนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเทียบกับของเก่านะครับ ก็จะเห็นได้ชัดอยู่ว่ามันจะเป็นคลื่นๆเลยนะครับ ก็ setting ที่เราจะสามารถปรับได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน prusaslicer แล้วก็สรุปกันอีกรอบนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่า print ส่วนไหน setting ส่วนไหนเนี่ยที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของ seam แล้วก็ ghosting ได้บ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับจะอยู่ที่ตรง print setting นั่นก็คือตรงเรื่องของexternal layer external parameters first นะครับ อันนี้ให้ติ๊กออกนะครับ ให้มันปริ้นในส่วนข้างในก่อน แล้วค่อยออกมาปริ้นในส่วนข้างนอก คราวนี้เนี่ยจากที่ผมได้ให้ดูไปในปริ้นแรกที่ผมทำไปเทียบระหว่าง external กับ internal เนี่ยจะเห็นว่า external เนี่ยมันจะมีพวกรอย seam เยอะกว่านะครับ ส่วน seam position ก็ปรับเป็น align นะครับ แล้วก็จะมี setting ตรงส่วนนี้ก็คือ avoid crossing parameter ตรงนี้ก็จะช่วยลดไปได้นะครับ ต่อมาก็คือจะอยู่ในส่วนของ infill นะครับ ตรง advanced ก็คือในส่วนของ only retract while crossing parameters นะครับ อันนี้ก็ให้ติ๊กออก มันจะได้ retract ทุกครั้งที่มันจะต้อง retract นะครับ ต่อมา speed นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า parameter หรือว่า default speed เนี่ยให้มัน คล้ายๆกับตัว external parameter นะครับ บวกลบ 10 per sec นะครับ ต่อมาจะอยู่ในส่วนของ print setting นะครับ ก็จะมีใน ส่วนของ extruder ก็คือตรง retraction ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องปรับให้มันเหมาะกับเครื่องเรานะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของตัว seam ได้ดีขึ้น แล้วก็จะมี retract on layer change อันนี้ก็จะช่วยได้ดีนะครับ ก็ให้ติ๊กถูก แล้วก็มี wipe while retracting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้มันเข้ากับเครื่องของแต่ละคน คราวนี้เครื่องของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 80%นะครับ และในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งของ ghosting นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของ acceleration แล้วก็ jerk นะครับ ใน default ที่เขาให้มานะครับ อาจจะสูงไปก็คือ 9,000 คราวนี้ผมปรับลงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ปริ้นของเราเนี่ยมี ghosting มากขึ้น เช่นเดียวกับตัว jerk นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะทำให้ปริ้นเราเนี่ยนานขึ้นนะครับ ใช้เวลานานขึ้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเขาจะต้องการในส่วนของ งานที่ออกมาเร็ว หรือว่าคุณภาพที่สวยงามนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆ ที่จะส่งผลต่อเรื่องของ ghosting แล้วก็ seam ของเรานะครับ ก็คือในส่วนของ ghosting เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่โครงสร้างของเราต้องแข็งแรง มีการสั่นสะเทือนที่น้อย มีการ maintenance อยู่บ่อยๆ สายพานต้องตึงนะครับ แต่ในส่วนของ seam เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่สามารถเอาออกไปได้จากเทคโนโลยี FDM แบบนี้นะครับ ก็ต้องพึงคำนึงถึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็คือเช็คทั้งส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ mechanical สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ประมาณเท่านี้มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิป ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่อง และเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ